แม่พวงเสียใจจะหลุด
เดี๋ยวต่อยแม่ง
ปวดเสียงจนสุดกำลังโอ๊ย
มาแล้วครับ มันหนีเข้ามาภายในวัด
ไปแล้ว วิ่งหนีมาถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ฮะอุ้ยสถานที่นี้คงเป็นวัด ถ้าหากว่ามีวัด ก็ต้องมีพระ เดี๋ยวลองเรียกไปข้างในมาช่วยหน่อยดีกว่า พระ
โอ้ย ชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ให้เรียกตั้งเยอะแยะไม่เรียกเรียกพระว่าไงโยม
เรียกไม่ถูก ออกมาข้างนอกหน่อยเถอะ
อ้าวแล้ว
มาช่วยเหลือหน่อยแล้ว
เป็นอะไรแล้ว
ปวดท้อง
ปวดท้องก็ไปห้องน้ำที
ไม่ได้ปวดท้องแบบนั้น
ปวดท้องอะไร
ปวดท้องจะคลอดลูก
เอาแล้วมันไม่ไปโรงพยาบาลเลยโยม้
โอ ยรถมันติด
เหรอ
เออรถมันเยอะ
อย่างนี้แหละคนเราสมัยนี้เวลาทำไปทำกันนอกวัดเวลาคลอดจะมาคลอดในวัดเออถ้าทำกันในวัดพระจะได้ช่วยกันเต็มที่
ช่วยอะไรอ่ะ
ไหน
โอ๊ย
ไหน ผีที่ไหนแล้วกูพระ
เอา เนี่ยหน้าผี
พระ
หน้าผี
พูดจะชัด
หน้าผีเลย โอ้ย
เอาจะเสียหน้าพระกันแล้ว
ขอโทษได้ไหมพ่อ โอ้ย
โอ้โห โยมดูสินั่น
ทำไมอ่ะ
อันนี้เก้าอี้ตัวเท่าไหร่ครับโยม
ทำไมเออ
เท่าไหร่ฮะ
ตัวเท่าไหร่คะข้างหน้าร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ โอ้ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบสองร้อยเออแล้วโยมไอ้บนตึกน่ะเก้าอี้เท่าไหร่นะ
ร้อย ไม่ใช่ยังไม่อันนั้น วี ไอ พี หรือเปล่า
วี ไอ พี แต่มีลูกกรงล้อมด้วย
ดูดีๆนะ
เหมือนรอญาติมาเยี่ยมมั้งโยม
ใช่หรือเปล่า ดูดีๆนะขยับปะน่ะ
นั่งอยู่ เออเฮ้ยรวยนะน่ะพี่สองคนนั้นรวยนะ
พระ ทำไมอ่ะ
ไม่รวยจริงจะซื้อตึกโรงเรียนนั่งดูลิเกรวยนะ
ฮัลโหล
ขอบคุณครับโอ้สวัสดีครับ
ช่วยด้วยปวดท้อง
โยมโอ้ยโยม
ว้า
เอ่อโยมรอแป๊บเดี๋ยวไปสึกก่อนได้ไหม
เฮ้ย ช่วยก่อน
อ่ะไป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 
ช่วยก่อนสิ
โอ้มือนิ่มเหมือนกันนะโยมเนี่ย ผัวไม่มาไง
อืมอย่าพูดถึงผัวได้ไหมเนี่ย
ไม่แล้ว
พูดถึงผัวแล้วมันเจ็บใจ
มันเป็นไงอะ
ผัวทิ้ง
เว้ยไอ้งามไส้เมียจมูกโด่งหน้าสวยคางแหลมขนาดนี้มึงยังทิ้งได้อย่างนี้แหละพอมันได้ปุ๊บมันก็ทิ้งเราเลยตัดอกตัดใจมีผัวใหม่ประชดแม่มเลย
โอ้มีผัวใหม่จะดีเหรอ
ดีดีเราต้องมีผัวในเครื่องแบบให้มันอิจฉาเล่น
รอบนี้เครื่องแบบเลยเหรอ
ครับ
อาชีพอะไรดีครับ
เอ่อโยมโยมลองเกริ่นมาที่เอาอะไรดี
เป็นเป็นแบบตำรวจได้ไหมอ่ะ
ตำรวจไม่เอา
ตำรวจไม่ได้เหรอแล้วถ้าทหารน่ะ
อืม อุ้ยโยมไม่ชอบทหารหรอก
เออเออทหารก็ไม่ดีแล้วต้องเป็นคุณครูล่ะ
ไม่เอาไม่เอา คุณครูไม่เอา
เออต้องเป็นอะไรอ่ะ
พระนี่แน่ ในเครื่องแบบไม่เคยถอดเลย
เครื่องเครื่องทรงเขียวปีเชียว
ไปไปไปโยมไปโยม
ไปหลวงพ่อ
เออ
ไปยังไงเดียว
ไปนำหน้าไปเออค่อยๆเดินนะ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย
โยม
หลวงพ่อหลบไม่ทันเลยเนี่ย
อย่าล้มแบบนี้บ่อยๆนะพระตกใจ
หลวงพ่อเป็นไรเนี่ย
โยมเห็นหลานอาตมาไม่ล่วงไปไหนเนี่ย
อ้าว
ผายนี่กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มดื้อจริงๆมึงเนี่ย
หัวทิ่มไปแล้วน่ะ
นั่งให้เป็นที่เป็นทาง
หลวงพ่อ
ฮะ
หายแล้ว
หายแล้ว
รู้ว่าท้องแล้ว
ไปโรงพยาบาลเลยโยม
เออไปเลยนะทางนั้นอ่ะ
เออดี
อ๋ออ๋ออ๋อหลวงพ่อจะคลอดมาอีกแล้ว
โอ้ย
มาอีกแล้
โยม
ว ช่วยด้วย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โยม
โอ้
เอา
ย
ผายมาคว้าลูกนิมิตพระ
มันปวดแล้วหลวงพ่อ
ดึงดีๆค่อยๆดึง
เออจะดึงตรงไหนอ่ะ
ดึงตรงไหนก็ดึงไปเถอะ
ว่าโอดโอยโอยดิน ฉันปวดเหลือ
โยม
ฉันเหลือดิน
ตายแล้วมั้งกูเนี่ย
แม่ปวด
เอาหมดแล้ว
แทบสิ้นเสียงสะแม่ปวด เสียใจ จะหลุด
จะต่อยแม่ง
ปวดเสียงจนสุดกำลัง โอ๊ย
มาแล้วครับ พบกับน้องนัทครับ
ปวด
แค่นี้ก็ไม่อายใครแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ยนะ
โอ้โห นี่เพิ่งมาจากเวทีมวยลุมพินีป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวช่วยก่อนเดี๋ยวรางวัลแล้วเออเขาอุตส่าห์ให้มา
โอ้ เอาเอาเอา เออ ห่มผ้าห่มผ่อนให้มันดีหน่อยดิ โอ้ เอาค่อยๆก็ห่มให้มันดีสิค่อยๆห่มเข้า เออ เอาให้ให้ฉันช่วยเหรอ เดี๋ยวมันจะช้านะอ่ะ
มาไหมมาไหม
ก็ทำอะไรอยู่เหรอ
พ่อลูก
พ่อลูกใช่ไหม ก็ดีเลย ฉันเอาเด็กมาส่งให้
โอ้ย พากูไปศึกทีวะ
เขาว่าเอากรรไกรตัดให้มันสั้นลงดีไหม
กลัวรางวัลมันเปื้อน อืม
ถ้ากลัวมันเปื้อนก็คืนเข้าไปซะ
มึงพูดส้นตีนอะไรเนี่ย
เอามาไปไปเดี๋ยวนั่งคุยกันหน่อยสิล่ะ เออ หน้าแว่นส่องพระมาส่องจังเลยเว้ย
ส่องทำไมล่ะกูพาแท้
พระแท้หรือพระลิเก
พาลิเกพาลิเก
เอามานั่งคุยกันมา
รีบเล่นนะมีธุระ
ไปไปไหนอีกอะ
นัดกับก๊อฟไว้
ก๊อฟไหนอีกอะ
นัดกับก๊อฟไปตีก๊อฟ
อ๋อ นึกว่านักสีกาก๊อฟอีก
มาไหม เอาเด็กมาส่ง
ฉันข้องใจดิเมื่อคืนฝัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย อะไรอีกอะ
มึงดูดิ สอหอแท้หรือสอหอลิเก
อันนี้ของแท้เลย
จริงป่ะน่ะ
จริงแกลองดื้อเดี๋ยวเขาตีด้วยกระบองเลย
พี่ครับขอเล่นลิเกแป๊บนะครับ
อย่าแซวเขาเยอะเขาอาย
เหี้ยกูก็ระเวงเหมือนกัน
เอางี้
ไม่มีครับพี่คณะนี้ไม่มีใครทำอะไรผิดเลย
เขายังไม่ทันถามแล้วไปร้อนตัวทำไมเล่า
บอกไว้ก่อนพี่รูปร่างเหมือนแต่ไม่เคยดู
หยอกนี่หยอกเล่น อย่าออกอาการให้เขาเห็นสิ
ว่าไหม หืม
เอาเรื่องเขาแล้ว
เอาไงว่ามา เร็วๆดิเหี้ยกูจะได้รีบเข้า
เมื่อคืนฝันนะดิ
ฝันว่าติดคุกกันเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ จะให้ตีหวยให้หน่อย
มึงเอาซอห่อไปไกลๆไป
เขาทำหน้าที่เขายืนต่อไป
น่ากลัวมึงรู้ป่ะซอหอย่อมาจากอะไรอะ
เอายอมจากอะไรอะ
สังหาร
สารวัตรทหารกหอเนี่ย
ใช่เปล่า
ใช่
อ่าอ่า
ฝันเมื่อคืนฝัน
มึง ฝันว่า
จะให้ช่วยตีตัวเลขให้หน่อย
อ๋อจะไปแทงหวย
อืม
อ่าว่ามาฝันว่าไงอะ
ฝันเห็นแมว
แมวนี่ตีห้า
ฝันเห็นหมาด้วย
แมวตีห้าหมานี่ตีหก
แล้วถ้างูมันเลื้อยเข้าบ้านล่ะ
งูเลื้อยเข้าบ้าน
อืม
ตีหนึ่งเลย
แล้วแกเป็นส้นตีนอะไรไหมไม่ตีงูอะ งูมันฉกลูกแกตายทำไง
สอหอจับไอ้เหี้ยนี่ที กวนตีนนะ
ไปแล้วไม่มีแล้วไม่มีอะไรรบกวนแล้วไปก่อน
มึงเป็นไรปากสั่นปากคอนคุยกับพระ
อุ้ยเห็นตอหอเลย
อ่าโยม
ผวา
แตงโม <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
อ่านี่นี่โยมได้ลูกแล้ว
อ๋อ ลูกอีฉันเหรอเจ้าคะ
ลูกโยมนั่นแน่
โอ้ยเป็นผู้ชายซะด้วย
จ้าแล้วโยมเป็นใครมาจากไหนจ้ะเนี่ย
อีฉันเนี่ยเป็นเจ้าชื่อว่าศรีวิกา
เป็นเจ้า
เมียของท่านพี่ทรงบดินทร์
แล้วโยมมาที่นี่ได้ยังไงล่ะโยม
ก็หนีศึกสงครามมาสิเจ้าคะ
อืม
เนี่ยถ้าคืนกลับไปเอาลูกไปด้วยตอนนี้คงจะตายทั้งแม่ทั้งลูกแน่เลย
มีอะไรให้อาตมาช่วยเหลือไหม
ฝากเลี้ยงลูกหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
อืมอีกแล้วเหรอ
ฝากหน่อยเถอะเจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูแลให้
นี่ไม่ได้ฝากเปล่าๆนะ
ดีจังเลย
เออเดี๋ยวจะส่งค่านมมาให้
เมื่อไหร่ละโยม
อีกสักห้าสิบปีได้ไหมเจ้าค่ะเดี๋ยวจะส่งมาให้
อีกห้าสิบปีจะส่งค่านม
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อไม่ต้องจำนำโบสถ์ซื้อนมให้เด็กเลยเหรอ
ฝากก่อนนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่าโชคดีแล้วก็มารับกลับไปนะ
เดี๋ยวมารับนะเจ้าค่ะ
จ้า
ฝากด้วยเจ้าค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ เอออยู่กับหลวงพ่อลูก เออไม่ต้องร้องเงียบลูกเงียบ เงียบลูกเงียบแล้ว ตะป๊อกเงียบ แกร้องอยู่คนเดียวเลย เฮ้ยไอเด็กสองคนนี้ไม่ได้ร้องเด็กที่ไหนมาร้องวะเนี่ย อ้าว อยู่ในย่ามอีกสองคน ยัวเยียเต็มไปหมด เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะแจงให้โยมฟังทีละคนเลย นี่ไม่ใช่ใคร คนนี้พระเอกซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทย พระเอกม้าทองคำ ศรรามอเนกลาภที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้ เขาหล่อมากนิสัยดีด้วย นี่พระเอกคิ้วอิโต้ขว้างหมา คิ้วหนาในตาโต พระเอกย่องยิกยิก บิ๊กอเนกลาภ รู้จักไหมน้องบิ๊กอะ บิ๊กผัวอีแจ่มอะ ไอ้เหี้ย ด่ากูเลยไอ้สัส เอาไง เหี้ย เหี้ยผัวอีแก้วเหี้ย เออ อันนี้เรียกถูกไม่โกรธ เรียกผัวอีแก้วก็ไม่มีปัญหาหรอก อันนี้ดาวตลกหน้าขาวน้องเต๋าอโนไทย อันนี้ดาวตลกหน้าประหลาดน้องบาสอาทิตย์ส่องแสง เดี๋ยวคอยดูหน้าเขาว่าเขาจะประหลาดหรือจะหล่อแค่ไหน เอาไปอยู่กับหลวงพ่อ
เฮ้ย
ด้วยความเมตตาหลวงพ่อจึงรับเลี้ยงเด็กทุกคนเอาไว้ในวัดแห่งนี้ติดตามชมท้องเรื่องวิวาห์อลเวงต่อไปครับ
โลโล
ไม่มัววันวาดจะวัดหรือเวียง หลวงพ่อขอเลี้ยงเอาไว้
โอ้โห เสียงดีซะด้วย
เชิญท่านมาเช็ค นี่เด็กผู้ชายไม่มัวร้องตะกายตะเกียก จะบอกแกให้พระไม่ได้โกหก สองพระเอกสองตลกรูปหล่อ ท่านผู้ชมหน้าหลัง ตั้งใจรอ อยากเห็นคนลองลองเรียก พอร้องจบปุ๊บ สรุปรีบไป อยู่นานไม่ได้มันเปียก
โอ้โห